สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามา เล่นเซตสกิลโกงนะ ก็จะมีเอิมบลูฟรา ไฮโต โจตาทัศยะ ส่วนเลี้ยงเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
Double kill. Triple kill.
เยี่ยมเลย
โหยิงไม่ดาวเลย เดินทำไมจะวัดเหรอจะวัดเหรอจะวัดเหรอก็ดาวไปดิเออดาวไปดิจะวัดเหรอ
Quadra kill.
เมื่อกี้พูดไปอาจจะ ลืมพูดนะนะลืมภาคนะ ลืมเหรอมาดิมาดิโอ้โหไม่ดาว หลังมาอีก เอ้ยมีตัวยิงไปยังไม่ตายหนังโคตรเหนียว พูดเลยยังไม่ตายโอ้โหหนังโคตรเหนียวโอ้โหใส่เกราะอะไรเนี่ย เหนียวเกิน ดูหลังดูหลัง มาตรงนี้ไอวอลจะแตกร้อยวอลแตก ยิงไปยิงรอไอวอลแตกพอดี มานี่ก่อนไอวอลมันแตกพอดีนะ แล้วก็ไปรีบยิงไอตัวนั้นนะ วิ่งมาแล้วยิงไป มันยิงไม่ยิงไม่ตายไม่ใช่ไม่โดนไม่ตาย โอ้โหโดน มาตรงนี้ปีนกำแพง โอ้กระโดด กระโดดตบอีก ขึ้นไปซ้ำก่อน ต้อง Dominating. โอ้โหเหลือเหลือคนเดียวจะรอดปะครับเนี่ย ออกมาตรงนี้ ระวัง ตุยตุดตุยตุด ระวังตุยตุดนะตรงนี้ ตายหนึ่ง โอ้ยิงไม่โดนระวังติดติดนะหนู มาดีไม่กลัวหรอก โยนไปจังหวะนี้ตายแน่นอน
Unstoppable.
ยังไง เอาไงเอาไง มันวิ่งมาวิ่งเข้าชาร์จเลย ตัวนี้หนังเหนียวน่าจะ เจ็บดีมาก มันก็วิ่ง วิ่งสลับไปสลับมาโคตรเก่งดิ รีบเลย อีนาตอนนี้ไล่แต่อีนาขอตัดไปตอนตัวตัวอื่นเลยวิ่งมาแล้วไงต่อไอตัวเดิมโอ้ยิงไม่ตายไอตัวเดิม หนังเหนียวจัดเลย โอ้ย สี่ตัวตาวอไปก่อน ไม่โดนนี่ ปาดไปไม่โดน มีตัวอีกวิ่งเข้ามาปาดไป ดาวเรียบร้อย ตามไปก่อน
Rampage.
เออ ก็จบไปแล้วนะครับก็คือแบบ เซตยูนี่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับทุกคนนะก็คือ ได้ดีเลยแหละ เล่นได้ดีเลยแหละทุกคนไปลองใช้กันนะครับ